เออ
ช่วงหลังจะเร็วกว่านั้นอีกนะ
ใช่ดาราในตอนรับเนี่ย
เริ่ม จากนี้ไป
พอดีเลย
สองชั่วโมงแน่ๆนะครับ
น่ากลัวสุด
แต่ขำนะเด้อว่า ก็พี่บอกว่าเห็นไหมปกติแต่ดาราเห็นไหมณเดชน์เป็นไงแถลงข่าว
เรื่องอ้อเดี๋ยวนะนิดนึง ยังไงอยากได้ คำแนะนำด้วยนะครับ หรือถ้ามีกระดาษมีอะไรเนี้ย
แต่เคยทำของกายนะลูกมาชา
สามารถมีคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่า
ไม่ผ่านเลยมาชาต้องเอาเงินเราห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มันเป็นยังไง อยากให้ปรับปรุงตรงไหน ถ้าเกิดว่ารอบหน้าเราจะต้องเข้ามาเจอกันอีก
ๆกายทำอะไรอ่ะแซลมอน
กายซื้อคอนโดของ
อยากให้ เพิ่มตรงไหน ลดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยบอก
มาชาต้องเอาเงินรางวัล
มันเด็กไปเหรอ
ได้หมดนะครับ แล้วก็
ใช่ไหม
อาจจะฝากไว้ที่โต๊ะข้างหน้าก็ได้ มันจะเอาไป
นี่ปลูกปลูกซื้อคอนโด
ปรับปรุงได้ ดีมากเลยนะครับ
แบงค์เราให้แบงค์อุดม
ได้หมดนะ
เหรอ
เออ
ไม่มีปัญหาเลยนะครับ บอกว่าเอ้ย
ว่าอาจารย์เคนี่สุดยอดเลยครับผมชื่อมากเพราะว่าเป็นโตทั้งหมด
ได้หมด สอนดีก็ได้นะแต่ไม่มาสอนจะดีกว่าอะไรเงี้ย ได้ทุกอย่างนะครับ
เออ
จะได้เอาไปไม่นั้น
พี่ชินจะทำเคสนี้
สอนอยู่คนเดียวก็ มันอยู่คนเดียวนะครับ คนเรียนไม่มันด้วย
พี่ชินจะทำเคสนี้
เรื่อง
ตอนนี้เขายังไม่ย้ายไปเคส
เอาอย่างนี้ เป็นการเรียก ขวัญและกำลังใจนะครับ ถามว่า
เอาอย่าง
ส่วนบนสุดของพีระมิดการลงทุน ส่วนบนสุดของพีระมิดการลงทุนนะครับ
นี่คือมันอะไรวะอะไร
เป็นหลักทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงสุดหรือต่ำสุด
สูงสุด
โอ้โห ไม่เคยเห็นหนักแน่นขนาดนี้ เพราะฉะนั้น ถามว่า หน่วยลงทุนอยู่ตรงส่วนไหนของพีระมิดการลงทุน
ตรงกลาง
โอ้ มีคนตอบได้ด้วย ตรงกลางใช่ไหมครับ ไปดูให้ละเอียดนะครับ เพราะว่า มันจะ ไอ้ภาพที่เราคุยกันอ่ะ พอมันเอาเทียบเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะช่วยได้ให้เราเห็นนะฮะ
ผมไม่เปลี่ยน
ถามว่า สินทรัพย์หลักทรัพย์อะไรที่มีความเสี่ยงต่ำสุด
ตั๋วเงินคลัง ตั๋วเงินคลัง
อะไรประมาณนั้นน่ะ ตั๋วเงินคลังด้วยนะครับ ถามหน่อยสิว่าตั๋วเงินคลังกับพันธบัตรต่างกันยังไง ใครเอาไมโครโฟนอยู่ตรงไหนนะครับ
ตั๋วเงินคลังเราเป็นรัฐบาล
ตอบเลยครับ ตั๋วเงินคลังกับพันธบัตรต่างกันยังไง
ระยะเวลาสั้นๆ
ตั๋วเงินคลังจะมีอายุน้อยกว่าพันธบัตรครับ
ระยะเวลาสั้น
อืม ไมโครโฟนเลื่อนมาครับ เลื่อนมา อ่า อยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับ ถามว่า ถ้าเกิดว่าเป็นคนในวัยเกษียณ เขาควรจะ มีรูปแบบการลงทุน ในลักษณะแบบไหน
ๆบอลแคปิตอล
อาจจะคือคืออันนี้คำถามมันจะทั่วๆไปนะครับ ไม่ต้องไปบอกว่า พันธบัตรหรืออะไรก็ได้ ลักษณะของเงินที่เขาควรจะได้มันจะเป็นแบบไหน กำไรจากการลงทุนหรือว่าเป็นอะไร
ต้องมีความเสี่ยงต่ำอะค่ะ
แล้วลักษณะรายได้ล่ะครับ
สม่ำเสมอ
อ่ะมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ คือต้องบอกว่ามันไม่ค่อย มันไม่ค่อยตายตัวนะ คือจะต้องไป คือต้องแม่นในหลักการว่าลักษณะมันเป็นแบบไหน แล้วไปลุยกับมัน ตอนที่เจอนั่นแหละนะครับ ถามว่าเป็นคำถามเดิมอีกแล้ว ไมโครโฟนมาเถิบมาก็ได้ครับ หลักทรัพย์ที่มีความเสี่ยงใกล้เคียงเงินฝากคืออะไร กองทุนที่มีลักษณะใกล้เคียงเงินฝากคือกองทุนประเภทไหนครับ
มันนี่มาร์เก็ตค่ะ
แล้วผู้ลงทุน ผู้ลงทุนที่มีลักษณะของ Active Investor มีลักษณะแบบไหนครับ
รับความเสี่ยงสูงค่ะ
แล้วผลตอบแทนเอาไหม
สูง
อ่ะของ Capital มา Capital Protection นะครับ Capital ลักษณะของ Capital Protection มีลักษณะแบบไหน
เป็นความเสี่ยงต่ำค่ะ
จริงๆก็อาจจะว่าถึงขนาดต่ำมากเลยนะครับ คือถ้าจากรูปที่เราคุยกันไอ้ที่มันเป็นตารางนะ ถ้าเราเห็นก็คือจะลักษณะที่ต่ำมากคือรับความเสี่ยงแทบไม่ได้แล้วแหละนะครับสำหรับ Capital Protection Fund ถามว่า ตอบมาสักลักษณะหนึ่งนะครับ ของพีระมิดการลงทุนว่าลักษณะของมันเป็นแบบไหน ยังไม่ต้องเลื่อนไปครับ ตอบอยู่ที่เดิมนั่นแหละ ถ้าคาดหวังว่ามันจะไปอย่างนะได้ยินแต่เสียงเปิดกระดาษนะครับ
ก็ถามว่า
เอาสักข้อเดียวข้อเดียวก็พอครับ ลักษณะของพีระมิดการลงทุนมันมีลักษณะแบบไหนตอบแบบไหนก็ได้ที่ที่เราคิดได้
คือคือหมายถึงว่าถ้าอย่างบนสุดก็คือตัวที่มีความเสี่ยงสูงสุดอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็ได้ก็ได้นะครับงั้นก็เลื่อนต่อมาเอาต่อมาครับคำถามเดิมนี่แหละถามว่าลงทุนในหลักทรัพย์ประเภทไหนลงทุนในหลักทรัพย์ลักษณะแบบไหนมากที่สุดพีระมิดการลงทุน
อ่าลงทุนในพวกที่มีความเสี่ยงต่ำอะค่ะ
มากที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เลื่อนมาเลื่อนมาอ่าใช่แล้ว อีกลักษณะหนึ่งของพีระมิดการลงทุนก็คือบอกว่า มันเนี่ยเพื่อคล้ายๆเป็นการกระจายการลงทุนถูกไหมครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้สามารถได้รับความเสี่ยง ได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นในช่วงระยะเวลาการลงทุนบางจังหวะ เช่น เรายังมีการลงทุนในหลักทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากอันนึง เวลาที่ตลาดหุ้นขึ้น เราก็อาจจะได้กำไรตรงนั้นด้วย อันนี้ก็คือเป็นอีกลักษณะหนึ่งของพีระมิดการลงทุน ถามว่า ปัจจัยอะไรนะครับ ที่ ที่ มีผลต่อความสำเร็จ นะฮะ ปัจจัยที่มีผล ต่อความสำเร็จของ
การจัดสรร
อาจารย์ผลตอบแทน เอ๊ะ แต่ถ้าเปิดแบบนี้จะถามทำไม งั้นไม่ถามแล้วนะครับ ปิดไมโครโฟนก่อนก็ได้ แต่ว่ายังไม่ไปไหนนะ คือตรงนี้จะให้รู้แค่ว่า อะไรบ้างที่มันเป็นปัจจัยที่มีผลต่ออัตราผลตอบแทนจากการลงทุน เราต้องรู้ว่าอะไรที่มีผลมากที่สุดก็คือเรื่องของการจัดกำหนดกลุ่มหลักทรัพย์เพื่อการลงทุน ถามอย่างนี้ใหม่ดีกว่า สมมุติว่า เพื่อนเรานะครับ จัดสรรเงิน แบ่งเงินบางส่วน ออกมาลงทุนเพื่อที่จะเอา เงินที่ได้จากการลงทุนตรงนี้ ไปเที่ยว เราแนะนำให้เขาลงทุนใน อะไรได้บ้าง
หุ้น หุ้นสามอัน
เอ่อกองทุนผสมอะค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ผิดนะ คือจริงๆแล้วมันคงจะต้องชัดเจนในคำตอบมากกว่านี้ แต่ตรงนี้จะเป็นการอธิบายว่า หนึ่ง ปัจจัยที่จะเอามาดู เดี๋ยวปิดไมโครโฟนก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะก้อง คือปัจจัยที่จะเอามาดูนะครับ นอกจากเรื่องที่เราจะดูกันตามชีตแล้วเนี่ย หนึ่ง ดูว่าความสำคัญของเงินที่เขาจะเอาไปใช้มันมากน้อยแค่ไหน ถามว่าการไปเที่ยวเนี่ยมันมีความสำคัญมากไหม
ไม่
เอาคนปกตินะ สำคัญมากไหมครับ
ไม่มาก
ไม่มาก เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้เสี่ยงได้ไหม
ได้
เสี่ยงได้ ลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงสูงเลยได้ไหม
ได้
ได้ เพราะว่าถ้ามันเจ๊งอย่างมากก็แค่ไม่ได้เที่ยว แต่ถ้าบอกว่าเงินก้อนนี้เพื่อที่จะเป็นค่ารักษาพยาบาล คำตอบก็จะไม่ใช่แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะต้องไป ไปไปใช้ judgment กันแหละ แต่ว่าอย่างน้อยยังไงก็ต้องแม่นตามหลักการของ ในหนังสือด้วยนะครับ ต้องอ่านให้ละเอียดนะ พยายามเน้นว่าอ่านให้ละเอียด เพราะว่า จริงๆบางอย่างที่บอก มันไม่ไม่ได้ไม่ได้นิดความเข้าใจอะไรมาก ถ้าเราจำได้ ค่อนข้างไม่น่าจะยากนะฮะ ต่อมานะครับ ตรงนี้ให้จดเอาไว้นะครับว่าผู้ติดต่อทำหน้าที่แค่ขายและให้คำแนะนำเท่านั้นนะครับ จดไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ผู้ติดต่อทำหน้าที่แค่ขายและให้คำแนะนำเท่านั้น ผู้ติดต่อจะไม่ทำพวกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บใบ confirm ไม่เก็บใบยืนยัน ไม่แก้ไขข้อมูลลูกค้า ไม่ทำอะไรเลย ขายและให้คำแนะนำเท่านั้น หมายเหตุ เฉพาะ อันนี้เฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะ คือไม่ใช่ว่าพอเราสอบได้เรากลับไปออฟฟิศ กลับไปสาขาเรา พอผู้จัดการบอกว่าเฮ้ยไปทำอันนี้หน่อย ไม่ กลต.บอกว่าเราจะทำทำเฉพาะขายให้คำแนะนำเท่านั้น อันนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไม่ให้อยู่นะครับ อันนี้ให้จำเป็นหลักการเฉพาะเอามาใช้สอบนะ เราไม่แก้ไขข้อมูลลูกค้านะครับ ไม่เก็บใบ confirm ไม่เก็บใบยืนยัน ในหนังสือเล่มเล็กจะอยู่ที่หน้าแปด กลางกลางหน้า จำไม่ได้ เพราะว่าหลักการของมันนะครับ คือหนึ่ง ในเรื่องของการควบคุมการปฏิบัติงาน คือแบ่งแยก front กับ back แบ่งแยก front กับ back เพื่อให้เกิดการสอบทานการปฏิบัติงานระหว่างกัน ต้องรู้นะครับว่าแบ่งแยก front กับ back เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดการสอบทานการปฏิบัติงานระหว่างกันนะฮะ แล้วก็ผู้ติดต่อไม่ทำหน้าที่อื่น ต้องไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งทำงานทั้ง process จนจบ ถามอย่างนี้นะครับ จะถามว่าข้อใดถูกต้องนะฮะ ข้อใดถูกต้องนะครับ กระเถิบไมโครโฟนต่อมานะครับ เพราะว่าคนนี้เคยสอบแล้ว ก่อนจะตอบให้บอกด้วยว่าตกจรรยาบรรณหรือเปล่านะ ข้อใดถูกต้องนะครับ กรณีที่กำหนดให้ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์ เป็นผู้มีอำนาจในการเบิกถอนทรัพย์สินของลูกค้า ข้อใดถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับกรณีที่กำหนดให้ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์ มีหน้าที่ในการเบิกถอนทรัพย์สินตามคำสั่งของลูกค้า หนึ่ง เพื่อป้องกันการกระทำทุจริต หรือเพื่อป้องกันการการกระทำทุจริต หรือนำทรัพย์สินของลูกค้าไปใช้โดยมิชอบ สอง เพื่อให้เป็นไปตามหลักการแบ่งแยกหน้าที่ สาม เพื่อให้เกิดการสอบทานการปฏิบัติงานระหว่างกัน
ข้อหนึ่งกับข้อ
ข้อหนึ่งค่ะ
ข้อหนึ่งคือ เพื่อป้องกันการกระทำทุจริต หรือนำทรัพย์สินลูกค้าไปใช้โดยมิชอบ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถามเพิ่มเติมว่าสอบตก part ไหนนะ
จำไม่ได้แล้วค่ะสอบไปนานแล้วอ่ะ
ถ้าอ๋อ เป็นคำตอบที่เซฟมากเลยครับ ถามอย่างนี้นะครับ ข้อหนึ่งถูกไหม ถาม อันนี้คือเรื่องของการดูแลทรัพย์สินถูกไหมครับ ดูแลทรัพย์สินแล้วกำหนดให้ใครเป็นคนดูแล back ถูกไหมครับ เพื่ออะไร เพื่อป้องกันการกระทำทุจริตหรือนำทรัพย์สินลูกค้าไปใช้โดยมิชอบ ใช่ไหมฮะ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์เป็น back หรือเป็น front ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์เนี่ยเป็น back หรือเป็น front ฮะ เป็น back นะ เข้าใจให้ตรงกันนะครับ เออ ปฏิบัติการสินเชื่อเป็น back หรือเป็น front งั้นเอาใหม่ เข้าใจตามนี้นะครับ คือพวก ถ้าเป็น ถ้าเป็น front ของทางด้านหลักทรัพย์เนี่ยจะเป็นพวก marketing เป็นอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็นปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์ คือทำ operation ถ้าอย่างนั้นเรียกฝ่าย operation ดีกว่า แต่ไม่รู้ว่ามันจะไปเจอในข้อสอบว่า ปฏิบัติการหลักทรัพย์หรือเปล่านะ ถ้าอย่างนี้เอาเข้าใจให้ตรงกันนะครับ ว่าปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์เป็น back นะครับ ถามว่าฝ่ายปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์หรือ operation เนี่ยเป็น back หรือเป็น front เป็น back แบ่งแยก front back เพื่ออะไรครับ
การสอบทาน
เพื่อให้เกิดการสอบทานการปฏิบัติงานระหว่างกันถูกไหมครับ เมื่อกี้นี้ผู้อำนวยการฝ่ายบอกว่าผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์ เป็นผู้มีอำนาจในการเบิกถอนทรัพย์สินของลูกค้าตามคำสั่งของลูกค้า ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการหลักทรัพย์เป็น back หรือเป็น front เป็น back อันนี้คือการแบ่งแยก front กับ back ถูกไหมครับ เพื่อให้เกิดการสอบทานการปฏิบัติงานระหว่างกันด้วย ถามว่าการแบ่งแยก front กับ back มันคือการเป็นไปตามหลักการแบ่งแยกหน้าที่ไหม คือต้องไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งทำงานทั้ง process จนจบ เพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่าการกำหนดให้ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการด้านหลักทรัพย์ เป็นผู้มีอำนาจในการเบิกถอนทรัพย์สินของลูกค้าข้อใดถูกต้อง หนึ่ง เพื่อป้องกันการกระทำทุจริตหรือนำทรัพย์สินลูกค้าไปใช้โดยมิชอบ ใช่ไหม ใช่ สอง เป็นการเพื่อให้เกิดการสอบทานการปฏิบัติงานระหว่างกันใช่ไหม ใช่ เพื่อให้เป็นไปตามหลักการแบ่งแยกหน้าที่ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นตอบข้ององูถูกทุกข้อนะครับ คือถ้ารู้สึกว่าผิดก็เถียงได้ แสดงว่าเราไม่แม่น <laughs> มันจะได้ไปจำได้ไง ว่าเฮ้ยเคยเถียงกับวิทยากรในห้องข้อนี้ ไม่งั้นเราก็ ซึมๆหลับๆตื่นๆไปนะครับ ได้ผลมากนะครับ เพราะว่าคนที่หลับตั้งแต่ต้นเนี่ย ตั้งแต่นั้นมายังไม่หลับอีกเลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของการ คู่มือการปฏิบัติงาน ก็มีการจัดทำคู่มือการปฏิบัติงาน แล้วก็มีการทำ staff living room staff living room ก็คือการซื้อขายหลักทรัพย์ของพนักงาน แบงก์เนี่ยไม่ไม่มีหรอกนะครับ แต่เป็นบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยจะมีข้อกำหนดว่า พนักงานของบริษัทหลักทรัพย์ต้องซื้อขายกับบริษัทที่ตัวเองสังกัดเท่านั้น ถ้าจะให้ซื้อกับที่อื่นต้องมีระบบในการรายงาน เพราะฉะนั้นหลักการของมันนะครับ หนึ่ง ซื้อกับบริษัทที่ตัวเองสังกัดเท่านั้น แต่ถ้าจะซื้อกับที่อื่นต้องมีระบบในการรายงาน แล้วการรายงานไม่ใช่ตัวเองนะครับ ไม่ใช่เฉพาะตัวเองต้องสามีภรรยาบุตรยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วย ถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้องนะครับ ท่านต่อมาเตรียมเลยนะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของ staff living rules หนึ่ง ซื้อขายกับบริษัทที่ตัวเองสังกัดเท่านั้น สอง ซื้อขายกับที่อื่นก็ได้โดยอิสระ สาม ซื้อขายกับที่อื่นได้แต่ต้องมีระบบในการรายงานต้นสังกัด กอไก่ ข้อหนึ่งและข้อสองถูก ขอไข่ ข้อสอง ข้อสามถูก คอควาย ข้อหนึ่ง ข้อสามถูก งองู ข้อสามถูกข้อเดียว
คอควาย
ข้อสามใช่ไหมครับ โอเค อ่านปากออกแล้วครับ ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันยกตัวอย่างแบบนี้มาสองข้อแล้วนะ ในโจทย์ถ้าไปเจอมันต้องอ่านอีกทีนะครับ อย่าไปใส่หนึ่งกับสามลูกเดียวเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะผิดนะครับ หลักการทำข้อสอบแบบนี้อย่างที่บอก ไล่ดูทีละ choice แล้วก็ดูว่ามันถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งพวกนี้ถ้าเรามั่นใจใน choice บางอันเนี่ย มันจะทำให้เราตัดข้อที่ผิดทิ้งได้เลยนะครับ เช่น สมมุติว่าเมื่อกี้เนี้ยเราบอกว่าซื้อขายกับที่ไหนโดยเสรีเนี่ยไม่ใช่แน่นอน คือข้อสองไม่ใช่แน่นอน เราตัดข้อสองได้เลย ถ้า choice ไหนมันมีข้อสองอยู่เราก็ตัดออกได้ แต่ต้องมั่นใจว่ามันถูกนะ เรื่องของ compliance นะครับ ถามอย่างนี้ใหม่ ถามอีกทีดีกว่า เคยได้ยินคำว่า churning ไหมครับ ภาษาอังกฤษนะ ไม่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ภาษาอังกฤษคำว่า churning ไม่เคยได้ยินไม่เป็นไร สมมุติว่าเราเจออะไรก็ตามที่มันไม่ได้เราอ่านไม่ออกมันไม่เข้าใจ แต่มันจะมีคำอธิบายของมันว่า
เทรนนิ่งการซื้อขาย
สมมุติว่าบอกว่า churning หมายถึงการสนับสนุนให้ลูกค้าซื้อขายหลักทรัพย์ถี่เกินความเหมาะสมนะครับ
ขายบ่อย
churning คือการที่สนับสนุนให้ลูกค้าซื้อขายหลักทรัพย์ถี่เกินความเหมาะสม สำนักงานออกเกณฑ์มาเพื่อป้องกันเรื่อง churning ถามว่าสำนักงานกำลังป้องกันเรื่องอะไรอยู่
ขัดแย้ง
เรื่องอะไรครับ
การ
อืมรบกวนนิดนึงได้ไหมครับ ไมโครโฟนอยู่ตรงไหนนะ เอากลับไปตรงนู้น คุณผู้ชายคนนั้นนะครับนั่นแหละหันไปรับเลยครับ นั่นแหละ แล้วก็ส่งลงมาข้างล่าง เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ churning นะครับ churning คือการที่สนับสนุนผู้ติดต่อสนับสนุนให้ลูกค้าซื้อขายหลักทรัพย์ถี่เกินความเหมาะสม ถามว่าสำนักงานออกเกณฑ์มาเพื่อป้องกันเรื่อง churning สำนักงานกำลังป้องกันเรื่องอะไรอยู่
ป้องกันความขัดแย้ง ด้านผลประโยชน์
ถ้าไม่มีใครตอบท่านนั้นต้องตอบแล้วนะครับ เรื่อง ใครใช้เป็นเปิดให้หน่อยครับคุณ คุณผู้ชายคนนั้นเปิดให้หน่อย
เรื่องความขัดแย้งทางผลประโยชน์อะค่ะ
อืมใช่นะครับคือถามอย่างนี้นะครับ อ่าปิดได้ก่อนครับคือเราบอกว่าผู้ติดต่อสนับสนุนลูกค้าซื้อขายหลักทรัพย์ถี่เกินความเหมาะสมถูกไหมครับ คำถามแรกที่เราต้องถามคือมันได้อะไร เพราะไม่งั้นเราจะเราจะไปไม่ถึงเรื่องความขัดแย้งแน่ๆ เราต้องถามว่าการที่สนับสนุนให้ลูกค้าซื้อขายหลักทรัพย์ถี่เกินความเหมาะสมเขาได้อะไร ได้ค่าคอมเพราะค่าคอมมันคือเรื่องอะไรคือเรื่อง conflict ถูกไหมครับสำนักงานกำลังป้องกันเรื่อง conflict อยู่วิธีการที่เราจะ คือต้องบอกว่าเนื้อหามันเยอะเราไม่สามารถ cover ได้ทั้งหมดแต่เราต้องมีวิธีการที่เราจะคิดไปให้มันถึงคำตอบได้นะครับว่ามันต้องคิดไปแบบไหนก็คือถามแต่ละอย่างว่าไอ้ที่ทำแบบนี้มันได้อะไรมันได้อะไรมันได้อะไรแล้วมันจะหาคำตอบออกมาได้ครับ